ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะผมจะพาเรามาใช้จอยนะใช้จอยนะตัวนี้นะจอยสายธรรมดาเนี่ยนะครับเล่นในส่วนของเจ้า Free Fire แล้วกันก็ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีตัวแปลงนะ OTG นะให้กับเจ้าโทรศัพท์นะครับแล้วก็จอยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับต้องต่อในส่วนของจอยนะครับเข้าหัว OTG ก่อนนะแบบนี้นะพอได้เสร็จให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะเพื่อทำการเปิดการใช้งาน OTG นะครับก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะเลื่อนลงไปสุดท้ายนะก็จะมีคำว่าการเชื่อมต่อ OTG ตรงนี้นะก็เปิดนะครับแล้วจากนั้นก็พับหน้าจอแล้วก็กดออกไปนะครับกดออกไปเสร็จนะครับให้เราไปที่พระเอกของเราเลยนะ Octopus นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับตัวนี้สำหรับคนที่โหลดมาแรกๆนะที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็โหลดมาแรกๆในส่วนของเกมนะมันจะไม่มีนะก็ให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกนะครับเราก็เลื่อนลงไปนะเพื่อเลือกเนี่ยผมก็กดคำว่าเพิ่มนะครับก็จะเข้ามาผมจะกดเข้าไปในส่วนของตัวเกมนะครับปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะมันก็จะถามว่าคุณจะดาวน์โหลด Panda Gamepad Pro ไหมหรือจะโหลด Panda นะครับ Mouse Pro ไหมอย่าไปสนใจนะให้กดตัวสุดท้ายเลยนะ Continue Play with Octopus พื้นที่ขาวๆนะ สุดท้ายเลยนะครับพอกดมาถึงตรงนี้ก็พอกดมาถึงหน้านี้นะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับเขาก็จะให้เราดูโฆษณาแล้วก็ดูโฆษณาไปนะกดคำว่าดูโฆษณา ก็โอเคครับผมพอเราดูโฆษณาเสร็จนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ให้เรานะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่จ่ายตังไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ <laughs> จริงๆถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขทันทีก็ได้นะครับตรงนี้เราก็แค่ไปจ่ายตังค์สามสิบเก้าบาทฟังก์ชันมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็ให้เรากดคำว่าไม่สนใจ รอสักพักหนึ่งนะแล้วแอปมันจะเด้งเข้าไปสู่หน้าเกมของเราก็สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็ถ้าล็อกอินได้ก็ล็อกอินไปเลยนะแต่ว่าผมจะเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับแบบนี้กดเข้าไปก็ลืมบอกไปนะตัวนี้โทรศัพท์จะเป็น Realme C สาม นะครับเช่นเคยนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็ตัวนี้จะเป็นการแนะนำสำหรับคนที่ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดแล้วมันเล่นไม่ได้นะลองเปลี่ยนมาใช้จอยดูนะถ้าเกิดว่าท่านมีจอยเก่าๆนะหรือมีหัว OTG อยู่แล้วนะแบบนี้นะครับ มีหัว OTG อยู่แล้วนะครับแบบนี้ ท่านก็ลองเอามา เสียบนะครับแล้วก็ลอง test ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเสียบในส่วนของ OTG นะเข้าไปก็เสียบก็ระวังหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะหักนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของเกมก่อน ครับแบบนี้แล้วเราก็เปิดในส่วนของการตั้งค่าของแอปขึ้นมา ก็จะเห็นว่านะครับมีมีปุ่มนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นปุ่มตัวนี้นะบังคับ cursor ของเป้านะครับ เป้าที่เราตัวนี้คือเมาส์นะครับเปรียบเสมือนเมาส์นะครับหมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็ผมจะใช้เป็นตัว keypad ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะเป็น keypad ของเรา ก็ที่เหลือ ก็ตั้งค่าตามใจชอบเลยนะ ปุ่มยิงผมจะเป็น อาร์ หก นะครับ ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ ลากมาให้ตรงหน่อยแล้วกัน ก็ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังยังไม่ไอ้นี่นะยังไม่ชินนะครับ หรือยังไม่รู้นะครับ ก็ปุ่มที่เพิ่มนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็เพิ่มในส่วนของตัว A ลงมานะครับ ลากลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะให้มันเป็นปุ่มไหนนะ ก็กดก็กดเอานะครับ ตรงนี้กดไปเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับในการ การใช้งานนะครับ จะประมาณนี้แล้วผมจะ กดปิดไป ก่อนอื่นนะฮะให้เราลดในส่วนของ อ่าความเข้มของ ปุ่มนะครับของแอปลงนะครับลดให้หมดเลยนะครับ ไม่ปรับอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้สุดนะครับ เพื่อ speed ของการหมุน ผมก็จะกดไปนะบันทึก แล้วก็ออก เดี๋ยวเราไปเริ่มนะเราไปเริ่มกัน ก็ก่อนจะเล่นนะครับ ให้เรากดอนาล็อกด้วยนะครับ กดอนาล็อกเพื่อเล่นนะครับ เอาละฮะ หลังจากที่รอมานานสามชั่วโมง <laughs> เออ เสียงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมลงนะ เนี่ยฮะ ผมก็จะวิ่งไปอย่างนี้เลยนะผม การหมุนของจอยนะ ตาลายเนี่ยฮะ ตาลายเนี่ย ขึ้นลงนะ ขึ้นลง ใครที่เคยเล่นพวกเกมที่มันใช้จอยมาก่อนนะครับ ก็น่าจะเล่นถนัดนะ ลองเล่นดูนะ แต่ผมเล่นไม่ถนัดแน่นอนนะ ผมแค่มาเทสให้ดูเฉยๆนะ <laughs> กดซ้ายกดขวาไม่ต้องพูดถึงนะ ใช้งานได้นะครับผม ถ้าใช้จอยแพด ลองเล่นดูนะ ใช้จอยแพด หมุนจนเครื่องบินกระจาย ใช้มือกดเอาแล้วกัน ผมไม่ได้ตั้งไว้นะปุ่มนี้ ปรับหนักไปหน่อยนะ ปรับหนักไปหน่อย นี่เป็นไงล่ะ เอ้ย ทำไมลงตรงนี้ล่ะเพื่อน โอ้ป่ายากกันเลยทีเดียว ซัดเห็ดก่อนแล้วกัน เก็บดิ เอาไม่เก็บเห็ดอ่ะ ลืมตั้งเก็บเห็ดไว้ ไปดีกว่า เดี๋ยวโดนยิงตาย ตับให้ตีนแตกไปเลย กระโดดยึงๆ เออ ไปไหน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  พึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เพิ่งมาเจอกัน เรายังไม่พร้อม นี่ต้องเล่นแบบนี้ เรายังไม่พร้อมที่จะเจอ โป๊ะเฮ้ยทำไมมีเฟอร์รี่ด้วยโอ้ตาลายตาลายเยอะๆมากเลยฮะใช้จอยได้ scope มาแล้วอันนึงร้อยแปดไปฮะการยิงอะการยิงต้องใช้นิ้วกดนะไม่ค่อยโอเคอะไรผมไม่ได้ตั้งนะพอดีผมไม่ได้ตั้งปุ่มไว้ใครจะใครจะตั้งทีหลังก็ได้นะผมแค่เอามาสาธิตให้ดูว่าใช้จอย <laughs> ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งต้องเป็นปุ่มเล็กๆนะครับแต่ผมมีจอยบลูทูธอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมอันนี้ผมลองใช้กับจอยสายดูก่อนเออเจ็บเจ็บเออเจ็บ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 เออโดนแล้วตาย <laughs> กว่าจะเล่นได้โดนยิงตายเฉย ไม่ได้ยิงเขาเลยนะมาปรับ speed ตรงนี้นี่ให้ช้าลงนะเมื่อกี้หมุนไวไปตาลายตาลายต้องเป็นแบบจอยที่ปุ่มปุ่มต่ำๆหน่อยนะมันจะ น่าจะสะดวกกว่านะครับผม เดี๋ยวผมไปวิ่งต่อเนี่ย นี่ อ๋อนั่งตัวบนโอ้โหเมื่อกี้ผมนั่งไม่ได้ ตั้งค่าปุ่มอีกปุ่มหนึ่งปุ่มหยิบ เนี่ยพอปรับพอเราปรับปุ่มให้มันช้าลงนะมันก็จะมันก็น่าจะเสถียรอยู่ครับลองเล่นดูนะอาจจะไม่ชินนะช่วงแรกๆมีคนลงหรือเปล่านะตรงนี้ มันดักยิงอยู่ข้างบนนะ ไงมีคนลงเราอ่ะจะโดนเราอ่ะจะโดนก็ยิงนู่นโลงเยอะเลย <laughs> เล็งเล็งอย่างยากโอ้ยไปละเป้าตรงๆเป้าตรงๆตามเข้าไปยิงนะไปเจ้าอยู่ไซไปบนบ้านไปบนบ้านนะหมอบก่อนนะ นั่งยองๆกันเลย เพื่อไปยิงวะเนี่ย พันก่อนเลยฮะพันยาก่อนเลยฮะอ๋อยิงอยู่บนนู้นไหนล่ะเออลูกซองมาเลยครับวิ่งมาจ่อนะลูกซองมาเลยครับก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของคนที่ <laughs> ลองใช้จอยเล่นดูนะถ้าเกิดว่ามันใช้คีย์บอร์ดหรือเมาส์ไม่ได้นะลองลองเปลี่ยนมาใช้จอยเล่นดูจอยบลูทูธก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถ้าเชื่อมต่อนะครับพวกจอยบลูทูธพวกอะไรมันก็จะมาขึ้น นะครับที่ตรง ข้างหน้านี้เองนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยละกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับแอปเพิ่มเติมนะครับผมจะทิ้ง นะครับในส่วนของ ลิงก์กลุ่มไว้นะครับอยู่ข้างล่างนี้เองนะครับแอปฟรีนะครับแอปฟรีผมก็ไปเอาของเขามาเหมือนกันนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแค่เข้าไป อ่าในกลุ่มนะครับแอดเพื่อนไปนะครับแล้วก็ ไปโหลดนะครับแล้วก็มาใช้งานนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าหน้าตาแอปเป็นยังไงนะครับมันจะมี คำว่าแอปตัวใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ลิงก์นะครับในส่วนของท้ายคลิปไว้นะครับแล้วกัน ก็สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ